สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูลาบหมูค่ะนี่ก็เป็น เครื่องในหมูเนาะค่ะแล้วก็ส่วนของเนื้อส่วนสะโพกที่ซื้อมาขั้นตอนแรกเราก็จะเอาเครื่องในแล้วก็หนังหมูมาล้างขยำกับเกลือเนาะจ้าเพื่อว่ามันจะได้ลดความคาวเนาะนี่ค่ะขยำไปเรื่อยๆเลยหรือผู้ใดอยากใส่น้ำส้มสายชูนำก็สามารถใส่ได้เนาะจ้าแต่ว่าอันนี้กระถินน้อยขยำแค่เกลือก็โอเคละเครื่องในก็จะมี เขาเอิ้นอิหยังไข่หลังมีตับแล้วก็มีม้ามเนาะจ้าแล้วก็มีไส้อ่อนหมูแล้วก็มีหนังหมูค่ะเป็นเครื่องในการเฮ็ดลาบในมื้อนี้มื้อนี้อากาศดีมากค่ะฝนตก หลังฝนตกนี่สดชื่นมากๆเลยค่ะอันนี้ก็ตั้งหม้อน้ำไว้เดือดๆเนาะค่ะใส่ใบมะกรูดลงไปจักหน่อยแล้วก็เอาหนังหมูแล้วก็เครื่องในต่างๆที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนี่เอาลงไปต้มเนาะจ้าต้มแบบต้มจนมันแบบว่าสุก 100% เลยเด้อค่ะเพราะว่าถ้ากินอิหยังเกี่ยวกับหมูต้องเฮ็ดสุกๆเนาะในส่วนของเนื้อหมูเราก็จะเอามาสับเนาะจ้าอันนี้ก็พ่อเป็นผู้สับให้เนาะจ้านี่ค่ะก็เอามาซอยๆๆเพื่อการสับง่ายเนาะจ้านี่จะซอยแบบเป็นตอนแบบใดก็ได้จากนั้นเราก็สับแบบสับให้ละเอียดเลยเด้อจ้า มื้อนี้ใส่ส่วนเนื้อหมูนี่ประมาณ3ขีดเนาะค่ะแล้วก็มีพวกเครื่องในระหว่างที่รอ <laughs> พ่อสับหมูเราก็จะแอบไปเก็บบักนาวของพ่อก่อนเนาะค่ะนี่ค่ะ พันไหลเมล็ดพุ่นเด้อจ้าของพ่อนี่พ่อกลับมาอีกทีหนึ่งพ่อก็สับหมูละเอียดเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่มื้อนี้จะเฮ็ดแบบเป็นสูตรแบบโบราณค่ะสูตรปั้นน้ำเนาะเพื่อว่าให้เนื้อหมูมันแบบว่ามีความหอมแล้วก็ บ่มีกลิ่นคาวเนาะค่ะเราก็จะใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำบักนาวลงไปจ้ะเฮ็ดคล้ายๆเมนูลาบไก่จ้ะ จากนั้นเราก็จะ คลุกเคล้าแล้วก็คั้นเอาน้ำปั้นน้ำมันออกเนาะจ้ะ แล้วก็มื้อนี้จะเป็นสูตรที่ว่าเฮ็ดจั่งใดให้ลาบหมูของเราเนี่ยมันมีความนุ่มละมุนเนาะค่ะเนื้อหมูบ่แข็งกระด้างแล้วก็บ่จับกันเป็นก้อนเนาะนี่ค่ะเราก็จะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆช่วงนี้ใส่ถุงมือค่ะแต่ว่าช่วงปั้นน้ำนี่ได้ถอดถุงมือถิ่มจ้าเพราะว่ามันปั้นบ่ได้เนาะบ่สู้มือเปล่าๆของเราค่ะ นี่ค่ะเราก็คลุกเคล้าให้เกลือให้บักนาวอิหยังมันเข้าไปในเนื้อก่อนเนาะนี่ค่ะแล้วเราก็จะ ปั้นบีบเอาน้ำออก อันนี้ก็คือไปล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าแล้วก็มาปั่นหมู อันนี้คือเฮ็ดกินในครัวเรือนเนาะค่ะก็ขออนุญาตบ่ใส่มือแต่ถ้าเกิดแบบว่าเราไปกินแบบส่วนรวมหลายๆคนอีหยังจั่งซี้ก็ใส่ถุงมือก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆค่ะ ปั่นแบบให้มันพอดีกับมือเราแล้วน้ำมันจั่งสิออกนี่ค่ะ มันก็จะเป็นน้ำบักนาวแล้วก็เกลือเนาะค่ะ มันจะเอาความคาวเอากลิ่นสาบหมูต่างๆออกเนาะนี่ค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยแล้วเราก็จะเฮ็ดเป็นก้อนแบบว่าก้อนพอดีส่ำหน่วยไข่ไว้เนี่ยจ้ะ ทีนี้เราก็จะค้างหม้อใส่น้ำร้อนจักหน่อยหนึ่งให้น้ำมันเดือด แล้วก็เอาหมูที่เราปั่นเป็นก้อนๆนี้ใส่ลงไปต้มเนาะจ้ะ อย่าให้หมูมันแตกกระจายออกเด้อจ้ะ คือต้มเป็นก้อนแบบนี้เนาะ แต่ว่าต้องต้มแบบว่าให้มั่นใจว่าสุกเต็มที่ 100% นี่ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าสุกบ่เราก็แบบว่าแงะๆเบิ่งข้างใน ถ้าหมูมันบ่ได้เป็นเนื้อสีชมพูสีแดงแล้วก็แสดงว่าสุกแล้วเนาะจ้ะ พอหมูสุกแล้วเราก็ตักออกมาแล้วเราก็จะเอาไปตำจ้ะ อันนี้เป็นแบบเป็นสูตรโบราณที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่มีเวลาก็สามารถเอาเนื้อหมูไปรวนแบบง่ายๆเลยก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็คือกระถินน้อยมีเวลาแล้วก็อยากกินแบบว่าแซ่บๆถูกใจเจ้าของเนาะค่ะ อันนี้เราก็จะเอามาแบบว่าโขลกเบาๆตำเบาๆค่ะบ่ต้องตำแรงก็ได้ พอให้เนื้อมันแตกออกจากก้อนซื่อๆจ้ะ สังเกตก็คือเนื้อหมูมันจะมีความนุ่มความแบบละเอียดมากขึ้นกว่าการที่เราเอาไปแบบว่าสับๆแล้วไปรวนเนาะค่ะ เวลาไปลาบมันก็จะเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็มันจะมีความหอมความแซ่บมากขึ้นจากการที่เราคั้นน้ำบักนาวนำเนาะ เสร็จจากเนื้อหมูเราก็พักไว้ก่อน เราก็จะเอาส่วนของหนังหมูมาซอยเป็นเส้นบางๆเนาะจ้ะ หรือว่าผู้ใดมักเส้นหนาเส้นใหญ่แบบใดก็สามารถเฮ็ดได้ตามใจชอบเลยเนาะจ้ะ อันนี้กระถินน้อยก็จะซอยประมาณนี้เนาะ หนังหมูเราต้องต้มจนมันสุก สังเกตถ้ามันสุกก็คือมันจะเป็นใสๆแบบนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของ ตับหมูค่ะ นี่ค่ะเราก็ซอยบางๆเลย ตับหมูนี่ก็ถ้าผู้ใดบ่อยากเฮ็ดแบบต้มคือกระถินน้อยก็สามารถเอาไปรวนแบบคล้ายๆตับหวานจั่งซี้แล้วจั่งมาลาบก็ได้คือกันจ้ะ อันนี้ก็ส่วนม้ามเนาะจ้ะ ส่วนนี้แซ่บค่ะ หอม ถ้าผู้ใดบ่อยากใส่เครื่องในก็บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้ไข่หลังค่ะ ซอยบางๆ เวลาไปลาบมันจะ ได้แซ่บเข้ากันเนาะ บางคนก็บ่มักส่วนเครื่องในเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมักเครื่องในหลายๆก็ใส่เครื่องในหลายๆเน้นๆใส่เนื้อน้อยๆก็ได้จ้า อันนี้ไส้อ่อนค่ะกระถินน้อยมักหลาย แต่ว่าซื้อมาได้แบบเพิ่นเฮ็ดให้รวมเนาะค่ะ เวลาเราไปสั่งซื้อเราจะบอกว่าเอาชุดลาบหมูเพิ่นก็จะจัดๆใส่ให้เนาะจ้ะ เฉลี่ยกันไป อันนี้เพิ่นก็ขายรวมกันกิโลละ200บาทเด้อจ้ะ ซื้ออยู่ตลาดสดแถวบ้านกระถินน้อยนี่ล่ะค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทำการปรุงใส่ข้าวคั่วไปเลย เทคนิคในการเฮ็ดลาบก้อยอิหยังให้แซ่บคือเราต้องคั่วข้าวคั่วพริกป่นนี่แบบใหม่ๆเลยเนาะจ้ะ มันจะหอมเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกป่นใส่ลงไป ความเผ็ดก็ตามใจชอบของแต่ละคนเลยเด้อจ้า สูตรโบราณแต่ว่ามีผงชูรสเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> อย่าเพิ่งแซวกระถินน้อยเด้อ ก็ใส่น้ำปลาไปจักหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าตอนที่เราคั่นนะเราใส่เกลือแล้วก็บักนาวไปแล้วเนาะ อันนี้ก็บักนาวใส่เพิ่มลงไปค่ะ เพราะว่ากระถินน้อยมักแบบเปรี้ยวๆเนาะ นี่จะบีบลงไปเลย หรือว่าผู้ใดยังบ่แน่ใจก็ชิมตอนที่อันเฮาต้มเนื้อมันเสร็จว่ามันมีความเค็มความส้มปานใดแล้วก่อนจั่งใส่บักนาวใส่น้ำปลาเพิ่มก็ได้จ้ะ ทีนี้เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเนาะ ค่ะ กระถินน้อยจะมักรสออกแบบเปรี้ยวๆแล้วก็เผ็ดๆจ้ะ <laughs> ถ้าผู้ใดแบบว่าบ่มักรสชาติแบบกระถินน้อยก็สามารถปรับเปลี่ยนเครื่องปรุงได้เด้อจ้ะ หลังจากคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อย ชิมเบิ่งรสชาติโอเคแล้ว เราใส่ผักลงไป มีผักชีต้นหอม หัวหอมแดง แล้วก็มีผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย ไผอยากใส่ใบบักกูดซอยก็สามารถใส่ได้เด้อ แต่ว่ากระถินน้อยบ่ค่อยมักปานใด <laughs> นี่ค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน มื้อนี้กระถินน้อยมีบักพริกลูกโดดนำเด้อค่ะ เป็นพริกขี้หนูเนาะ แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไปคลุกเคล้าจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็จะแบ่งไว้ส่วนหนึ่งสำหรับโรยหน้าตอนตักเสิร์ฟใส่จานอีกรอบหนึ่งจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ตอนนี้คือนึ่งข้าวร้อนๆไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้กินกับผัก มีถั่วฝักยาว มีใบบักตูมบาเล่ค่ะ แล้วก็มีสะระแหน่เนาะ มีโหระพานำค่ะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกัน แต่ว่าสำหรับความคิดกระถินน้อย อันที่แซ่บที่สุดที่กินคู่กับลาบหมูก็คือใบบักกอกจ้าพี่น้อง มันจะเปรี้ยวๆหอมๆเนาะ มาค่ะ มาแซ่บๆกับกระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย